แพท ณปภาเปิดใจครั้งแรก รับสงสารเบนซ์ เรซซิ่งเข้าคุกอีกรอบ จากกรณีของเบนซ์ เรซซิ่ง อดีตสามีของนักแสดงและพิธีกรสาวแพท ณปภา ถูกจับกุมพร้อมพวกรวม 8 คน ข้อหาขับขี่รถจักรยานยนต์ 6 คัน ด้วยความเร็ว บนถนนวิภาวดีรังสิต ใกล้หน้าโรงแรมรามากาเด้น ในคดีฐานฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉิน และความผิดฐานขับรถโดยประมาทหวาดเสียว อีกทั้งยังถูกตั้งข้อสังเกตว่าอยู่ระหว่างถูกควบคุมโดยการใส่กำไลคุมพฤติกรรม ตามเงื่อนไขการยื่นขอประกันตัวต่อศาลอาญาหรือไม่ เจ้าตัวยืนยันว่าปัจจุบันไม่ได้ใส่กำไลคุมความประพฤติ โดยอ้างปัญหาเรื่องต้องชาร์จไฟกำไลบ่อย และจากกรณีดังกล่าวทำให้เบนซ์ถูกศาลสั่งเพิกถอนประกันคดีฟอกเงินที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการ ล่าสุดแพท ณปภาอดีตภรรยาได้เผยถึงเรื่องดังกล่าว ผ่านทางรายการตกมันบันเทิงเป็นที่แรกว่าไม่ได้คุยกันโดยตรงกับหนุ่มเบนซ์ซึ่งหลานสาวนาฟ ฉัตรธนันโทรไปถามให้ เบนซ์เลยอธิบายผ่านหลานสาวว่าได้ไปกินหมูกระทะที่รังสิต ระหว่างที่กลับมามันเป็นทางคู่ขนานที่อีกทางไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขับเข้าไป ขณะวิ่งอยู่บนถนนวิภาวดี ได้เจอรถผลไม้คว่ำอยู่ เลยจอดดู เบนซ์ไม่ได้ชุมนุม ที่เกิดเหตุก็มีตำรวจมาเคลียร์อุบัติเหตุด้วย เลยโดนเขียนใบสั่งพอตำรวจรู้ว่าเป็นเบนซ์เลยให้ไปที่สน.ก็เจออีกข้อหาคือพรก.ฉุกเฉิน คือชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุม ซึ่งไม่เกี่ยวกับการเคอร์ฟิว เพราะหมดเขตแล้ว เมื่อไปที่สน.ก็ประกันตัวออกมา 7 คน คนที่โดนพรก.ฉุกเฉิน พอเช้าวันศุกร์ต้องไปรายงานตัว เรื่องมันเกิดใหญ่โต เพราะโดนถอนประกันคดีฟอกเงินที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการต้องกลับไปอยู่ในเรือนจำในวันจันทร์ที่ 29 มิถุนายนนี้ ถึงรู้เรื่อง ซึ่งคดีนี้จริงๆตัดสินเดือนสิงหาคม เรื่องใส่กำไลข้อเท้าเพื่อตามตัว สาวแพทเผยว่าถ้าจะถอดได้ต้องไปขอให้เจ้าหน้าที่ถอดให้ ต้องมีการรายงานตัว แพทไม่รู้ว่าถอดออกได้ไหม ต้องไปตามดูว่าทำไมถึงไม่ใส่กำไลข้อเท้าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเบนซ์หายไปเลย จนแพทรู้ว่าถอนประกัน ที่แพทพูดเป็นข้อความที่เขาฝากมาจากหลาน ส่วนตัวแพทสงสารเขา เพราะคนส่วนหนึ่งก็ด่า แต่ยอมรับว่าถ้าเขาไม่ออกไป ก็คงจะไม่เกิดเรื่องขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะออกไปหรอก แค่ไปกินข้าวกับเพื่อนตามปกติ ท้ายที่สุดก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ